ขั้นตอนที่ 1 คือขั้นตอนการลงไดรเวอร์ของเครื่องปรินเตอร์ รับชมได้เลยครับ
ครับการ ลง driver เครื่องปริ้นเราต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับ
เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วก็
แล้วก็ต่อสาย USB ที่คอมพิวเตอร์ของเรา
เนี่ย โอเค เสียบเสร็จแล้วนะรุ่นนี้นะครับผม
เปิดเครื่องบอก
เปิดดิ นะนี่กดเปิดเครื่องก่อนนะฮะจังหวะนี้ จังหวะแรกเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม
อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีแผ่นลง driver นะครับ
มือสั่น มืออาจจะสั่นนิดหน่อย เนี่ย
พิมพ์ว่า driver
แล้วก็รุ่น
แล้วก็ตามด้วยรุ่น
เนี่ยรุ่นมันรุ่นนี้นะครับผม EPSON L220
นี่นะครับ ตามเข้ามาแล้วครับ ลิงก์แรกเลยครับ แล้วก็มานี่ครับ driver and support นี่ครับ แล้วก็ดาวน์โหลด printer driver เนี่ยครับ ยอมรับ แล้วกดตามผมมาเลยครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วผมก็แสดงโฟลเดอร์ ดับเบิลคลิก
แล้วก็รอ
ก็กดยอมรับตามผมเลยนะครับแล้วก็ถัดไป ก็รอครับ คลิปนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ
จะขอตัดไป ข้ามขั้นตอนเลยนะครับผมเพราะมันนาน
นี่ครับเราก็มาถึงขั้นตอนนี้ครับมันถามว่าท่านได้เติมหมึกแล้วหรือยัง เราก็ติ๊กไว้ที่ฉันเติมแล้วแล้วก็ถัดไปแล้วครับ แล้วก็กดถัดไปเลยครับ ถัดไปครับ ซอฟต์แวร์เป็นที่ประโยชน์อื่นๆเราก็ติ๊กไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ติดตั้ง จากนี้เรากดโอเคนะครับการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ แล้วกดโอเคครับ แล้วกดปิดเลยครับ แล้วกดเสร็จสิ้น
ต่อไปขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนการ print test เครื่องปริ้น
เข้า Control Panel ไปที่ Driver นะคะ and Print แล้วก็เข้าอันนี้นะคะ ขวา แล้วก็กด Print and
print test test เสร็จแล้วก็รอ
แล้วก็รอนะ
เนี่ยแล้วเครื่องปริ้นก็จะทำงาน
ขั้นตอนที่ 3 คือขั้นตอนการแชร์เครื่องปริ้น
แชร์ปรินเตอร์นะครับ อย่างแรก
เริ่มแรก
กดเข้าไปที่ Start Window Control Panel ก่อนที่เราจะแชร์เครื่องปริ้นนะครับ เราต้องไป เช็คก่อนว่า Windows Firewall เราเนี่ย เปิดทำงานหรือยัง ก็
เปิดแล้ว นี่เปิดแล้วมันสีเขียว
ถ้าเปิดแล้วจะเป็นสีเขียวนะครับผม
ถ้าเปิดแล้วมัน
ต่อมาเข้ามาที่ Driver and Printer มันจะมีให้เครื่องปริ้นของเราจะโชว์มาหน้าต่างนี้นะครับ คือ EPSON L220 Series Printer Processor แล้วก็เลือกที่ Sharing นะครับ
เนี่ยนี่มันแชร์อยู่แล้ว
อันนี้แชร์อยู่แล้ว
ถ้าไม่แชร์ก็จะหายอย่างนี้
ถ้าไม่แชร์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ติ๊กแชร์
แต่ถ้าแชร์แล้วก็ติ๊กแชร์
แล้วก็
แล้วก็ Apply อันนี้ผมแชร์แล้วก็กด โอเค
โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ
ขั้นตอนที่ 4 คือขั้นตอนการ Connect หรือเชื่อมต่อเครื่องปริ้น
คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จำนะคะ เครื่องลูกที่เราแชร์ไปนะคะ คือตรงนี้นะคะ
นี่ จำหมายเลขเครื่องแม่
จำหมายเลขเครื่องแม่ไว้นะคะ
แล้วก็ไปหาเครื่องลูกสมมติเครื่องนี้คือเครื่องลูก
เราก็มาต่อตรงเครื่องลูกนะคะ
ก่อน ไปกด backslash เลย
ตรงนี้เหรอ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ
ไม่เมื่อกี้
อ๋อนี่ไง ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ พิมพ์เครื่องแม่ของเรานะคะ นี่นะคะ รหัสเครื่องแม่ค่ะ
IP เลข IP เครื่องแม่
IP เลข IP เครื่องแม่นะคะ
เราเจอแล้ว
แล้วก็คลิกขวา Connect
เครื่องปริ้นของเรา
เครื่องปริ้นของเราค่ะ แล้วก็
มันจะขึ้นมา
จะมาขึ้นตรงนี้
พอดีเครื่องนี้มัน connect แล้วนะฮะมันก็เลยไม่ต้องโหลดอะไรมา
ค่ะ แล้วเราก็ลองมาทดสอบกันนะคะ
จากนั้นก็ทดสอบ
รอค่ะ
รอสักครู่ เนี่ย พอเรากดทดสอบปั๊บมันก็จะมาเราก็จะมาดูที่เครื่องปริ้นที่เราแชร์นะ เครื่องปริ้นก็จะมา นู่นนะทดสอบเครื่องนู้นนะมันจะออกมา
ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
งี้ เสร็จแล้วนะ
เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครดูคลิปผมแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย